สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องบ้านนะบอนสีสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 68 นะแม่ถ่ายคลิปนะคะวันที่5เมษายนเราจะมีจัดส่งอีกหนึ่งของวันพฤหัส7 เมษายนนั่นเองค่ะเราจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 083-054-1875 นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สำหรับโปรนะคะในวันนี้นะแม่ค้าจัดเป็นโปรตามใจลูกค้านะคะลูกค้าสามารถเลือกไม้ได้ถึง6ต้นนะคะมาในราคาที่499 บาทนะคะกติกามีอยู่ว่า1กระถาง5นิ้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มกอหรือไซส์แม่พันธุ์นะคะลูกค้าสามารถเลือกเข้ามาได้1กระถางค่ะ2กระถางนะคะไม้ด่างไม้ป้ายนะคะลูกค้าสามารถเลือกไม้ชนิดใดก็ได้นะคะเป็นไม้ด่างหรือไม้ป้ายมาได้2กระถางค่ะ3กระถางนะคะเป็นไม้ทั่วไป ไม้มีชื่อนะคะหรือลูกไม้นะคะลูกค้าสามารถ เลือกเข้ามาได้3กระถางค่ะทั้งหมดนะคะก็จะเป็น6ต้นด้วยกันนะคะฟังกติกาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมรายการขายในวันนี้กันเลยจ้าอ๋อลืมแจ้งค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนนะคะหรือเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าสามารถรับไปในราคาเดียวกันได้เลยนะคะที่499 บาทแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่นะ ไม้ทุกต้นที่แม่ค้านำมาแบ่งปันนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะจ๊ะ ก็พูดคุยเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมรายการขายในวันนี้กันเลยจ้า ศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะคะความสูงโดยประมาณเนาะ 32-35 เซนนะคะฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้นะคะจะมีประมาณ2ต้น3ต้นนะคะท่านใดที่ชอบนะคะแม่ค้าแจ้งไว้ก่อนนะแม่ค้าจะให้สิทธิ์ลูกค้าเลือกได้ท่านละ1กระถางเท่านั้นนะคะสำหรับไม้กระถาง5นิ้วนะคะไม่ว่าลูกค้าจะเลือกไม้ ไซส์แม่พันธุ์นะคะกระถาง5นิ้วก็ได้นะคะหรือจะเลือกเป็นฟอร์มกอกระถาง5นิ้วก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะในไม้จัดชุดโปร EP ที่ 68 นี้นะคะ สำหรับพันดาวนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในไซส์กระถาง5นิ้วนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะกระถางนี้ความสูงประมาณ20เซนนะกอแน่นๆนะคะแบบนี้เลยนะลูกค้านะแล้วก็อีกกอหนึ่งนะคะความสูงนะคะของกอนี้นะจะอยู่ประมาณ22เซนถึง23เซนนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสายบอนกอนะคะรายการนี้ไม่ควรพลาดนะคะสามารถสั่งจองกันมาได้นะคะมีจำนวนเยอะเลยนะคะพอต่อความต้องการของลูกค้าแน่นอนค่ะ สามารถแอดไลน์นะคะเพื่อขอดูตัวอย่าง พันดาฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเลือกสวยๆแล้วก็ส่งรูปให้ดูทางไลน์นะคะ ลูกค้านะ มาต่ออีกหนึ่งรายการฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่าปานตะวันนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นทรงใบไทยนะคะ แล้วก็สีนะเขาจะออกลักษณะสีน้ำตาลนะ สวยเลยนะคะ กระดูกดำก้านดำนะคะ น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เนาะแม่ค้าเพิ่งนำออกมาจากตู้เนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะปรับสภาพให้ก่อนส่งนะคะ ลูกค้ารับไปนะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะ รายการฟอร์มกอสวยๆแบบนี้นะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ น้องจะอยู่ประมาณ 3 ต้นถึง 4 ต้นด้วยกันนะคะสำหรับฟอร์มกอต้นนี้นะ ปานตะวันนะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์อยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ ความสูงนะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะกำลังเริ่มสร้างหัวเนาะไม้ฟอร์มกอนะคะ ย้ำอีกรอบนะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ มีมาแค่ 1 กระถางนะคะ มาต่อกันที่ฟอร์มกออีกหนึ่งรายการนะคะ มีชื่อว่าสีสหัสนะคะ ความสูงนะคะก็จะอยู่ประมาณ 10 เซนถึง 12 เซนนะคะ น้องเป็นไม้ที่ฟอร์มไม่สูงมากนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่ชอบไม้ลักษณะเตี้ยๆนะต้นนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสีสหัสนะแม่ค้ามีจำนวนสำรองนะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ ไม่ต้องกลัวหมดนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะรายการที่สวยน่าสะสมอีกหนึ่งรายการ ต่อกันที่ไม้ฟอร์มกออีกหนึ่งรายการนะคะ มีชื่อว่าเพลินนารานะคะ ความสูงประมาณ 10-12 เซนนะคะ แล้วแต่กระถางนะคะจะให้ดูเนาะเป็นไม้ ฟอร์มกอนะคะ โทนสีหวานเลยนะคะ จะให้ดูใกล้ๆเนาะท่านใดนะคะที่ชอบไม้ลักษณะนี้นะคะ สวยน่าสะสมเลยนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้นะอยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ เพลินนาราจ้าหนึ่งรายการจ้ามีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ ไม้ฟอร์มกอเนาะ ต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ก็จะมีตำหนินิดนึงนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ น้องเป็นฟอร์มกอนะ ก็จะมีประมาณ 2 ต้นนะคะสำหรับสีเทพารักษ์กระถางนี้นะ ไม้สวยเลยนะคะ ต้นนี้นะจุดเด่นเขาคือเม็ดตรงนี้นะคะ เม็ดชมพูสะท้อนแสงนะคะ เป็นน้องเป็นทรงใบไทยนะ พื้นสีน้ำตาลนะคะท่านใดเนาะที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะ แล้วก็อยากจะจัดฟอร์มกอนะคะ วันนี้นะแม่ค้าคัดฟอร์มกอมาให้ลูกค้าได้เลือกชมหลายรายการเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสีเทพรักษ์ไม้กอสวยๆอีกหนึ่งรายการที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ไม้กาบต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพรหมณีนะคะ จะออกลักษณะ ลวดลายด่างนะสวยนะคะ รายการนี้นะคะท่านใดนะที่ชอบฟอร์ม แม่พันธุ์เนาะแล้วก็เป็นบอนกาบสวยเลยนะคะ จะหมุนให้ดูเนาะน้องอยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ พรหมณีนะคะ มีมาให้เลือกแค่1กระถางนะคะ แล้วก็มาต่อที่รายการนี้กันเลยเนาะอ่ะเจ้าปอแก้วนะคะไซส์แม่พันธุ์เนาะอยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ ฟอร์มสวยๆนะ โทนสีนะคะ ด่างเนาะด่างลายปลาคาร์ฟนะคะ สวยมากๆเนาะอ่ะลุงป้านาอาท่านใดนะคะ หาต้นนี้อยู่นะคะ วันนี้มีมาเพียงแค่1กระถางนะคะ รีบโทรมาจองนะคะ จัดชุดเลยนะ ไม้นะคะไซส์5 นิ้ว 1 กระถางค่ะ ไม้ด่างไม้ป้ายได้2นะ แล้วก็ไม้ทั่วไปได้ถึง3นะคะสำหรับวันนี้นะลูกค้าจะได้รับไม้ทั้งหมด 6 ต้นเลยนะคะ มาต่อกันที่ไม้ป้ายนะคะนพเก้านะคะไซส์แม่พันธุ์นะความสูงนะคะประมาณ 30 เซนถึง 32 เซนนะคะ แล้วแต่กระถางนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ น้องขึ้นเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ ลูกค้านะ ก็ต้นแรกนะคะก็จะเริ่มแตกดอกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ได้ดีเลยนะ รากเดินถึงก้นกระถางแล้วนะคะ ลูกค้านะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้เนาะนพเก้านะคะ มีมาให้เลือก 3 กระถางค่ะ ด่างนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ กระถางแรกเนาะลายใบสวยนะ กระดูกแดงสวยเลยนะคะ แล้วก็กระถางที่ 2 ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ชอบรายการไหนนะคะ ก็จดไว้นะเศรษฐีพันล้านกระถางที่ 1 ค่ะ เศรษฐีพันล้านกระถางที่ 2 นะคะ วันนี้มีมาให้เลือก 2 กระถางจ้า มาต่ออีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เดือนมกราคมนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะ น้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ความสูงนะคะจะอยู่ประมาณ 20 เซนนะคะ กระถางนี้อีกเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะคัดไซส์โตๆมาให้ลูกค้าได้เลือกถึง 2 กระถางเลยนะคะ ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ โทนสีเขาสวยนะ แล้วก็ตัดด้วยกระดูกเขียวนะคะ ต้นนี้แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้โทนสีสวยมากๆค่ะทรงใบกลมนะคะ ใบหนานะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นไม้ด่างนะ มีชื่อว่าสุดรักนะคะ ลักษณะทรงใบไทยนะคะ ด่างขาวแล้วก็ด่างชมพูนะคะ คัดลายด่างสวยๆมาให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะสำหรับไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างหรือไม้ป้ายนะ ให้ลูกค้านะคะเลือกได้นะคะ ท่านละ2กระถางนะคะ เลือกอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยๆรับชมทีละรายการเนาะไม้รายการนี้นะคะ ก็น่าสะสมนะคะสำหรับสุดรักนะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้านะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการนะคะ มีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะ วันนี้แม่ค้าคัดมาได้6กระถางเนาะลายใบนะคะ แต่ละต้นนะคะก็จะมีความป้ายเขียวนะคะ ไม่มีหลุดนะ ลูกค้าสามารถเลือกนะคะ ต้นไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตเลือกให้แทนแล้วกันเนาะอ่ะจะให้ดูนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะใบใหม่มานะคะ ก็ป้ายนะต้นนี้ก็สามารถเก็บทำแม่พันธุ์ได้นะคะ ลูกค้านะรับไปนะ พักฟื้น3วันนะคะ หลังจากนั้นให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ มาอีกหนึ่งรายการไม้ป้ายนะคะ มีชื่อว่าอัปสรสวรรค์นะคะ จะ ให้ดูทีละกระถางนะ แม่ค้าคัดหน้าป้ายแบบนี้มาให้ลูกค้าได้เลือกเนาะถ้าชอบนะคะก็จดลงรายการไว้นะคะ ลูกค้านะว่าลูกค้าเลือกอัปสรสวรรค์นะคะ เป็นไม้ป้ายที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการเลยนะคะมาต่ออีกหนึ่งรายการนะคะ มีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะ วันนี้คัดได้นะคะมา5กระถางเนาะก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับเท้าลำไพเนาะความสูงนะคะประมาณ10เซนนะคะถึง13เซนนะคะ แล้วแต่กระถางเนาะค่ะ ก็ แม่ค้าคัดป้ายสวยๆมาให้เลือกเลยนะคะ รีบโทรมานะ ถ้าสนใจรายการนี้นะคะจดจดจดมานะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 083-054-1875 นะคะ มาต่อกันที่รายการนะคะ ไม้ด่างทรงใบกลมนะโทนสีจะออกสี ส้มโอรสนะคะ ต้นนี้นะจะออกด่างสวยเลยนะคะน่าสะสมนะแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เป็นโทนสีที่สวยนะคะ ต้นนี้นะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะยังไม่มีเก็บก็ให้สิทธิ์เลือกได้ท่านละ1กระถางนะคะ ในรายการไม้ด่างไม้ป้ายนะสำหรับสุริยะทรงกรดนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งให้ดูโทนสีคือสวยเลยนะใบใหม่เปิดมาด่างสวยเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่ไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการนะคะ มีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะ ความสูงประมาณ8เซนถึง10เซนนะคะสำหรับไม้ต้นนี้นะ ก็เวลาปลูกนะคะ ก็เน้นใบก้ามปูนิดนึงนะคะ เน้นใบก้ามปูเยอะกว่าดินนิดนึงนะคะสำหรับต้นนี้นะน้องก็จะ พุ่งแล้วก็แตกกอสวยงามนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นไม้ป้ายที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการเลยจ้า มาต่อกันที่ไม้ด่างต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ แม่ค้าคัดลายด่างสวยๆด่างเทพๆมาให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะ วันนี้นะคะก็คัดมาเป็นตัวอย่าง4กระถางก่อนนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ รายการนี้น่าสะสมนะไม่ควรพลาดนะคะ ยอดมงกุฎด่างขาวและด่างเหลืองนะคะ ฝากไว้ด้วยจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพอักษรานะคะ เป็นบอนกาดนะ วันนี้นะคะมีจำนวนจำกัดแค่4กระถางนะคะ ลูกค้านะ แม่ค้าคัดสวยๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกหยิบเลือกช็อปกันนะคะ เทพอักษราด่างค่ะ มีจำนวนจำกัด4กระถางนะคะ ค่ะสำหรับพรเจ้าสัวนะคะ เป็นลักษณะใบไทยเนาะแล้วก็จะมีความป้ายทุกกระถางนะคะ จะให้ดูเนาะค่ะสำหรับพรเจ้าสัวนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนะ ความสูง32เซนนะคะ แม่ค้าให้ลูกค้าเลือกได้สิทธิ์ท่านละ1กระถางเท่านั้นนะคะ อาจจะถ้าจากต้น4ต้นนี้มีลูกค้าเลือกไปแล้วนะคะ ก็จะมีต้นสำรองนะ เดี๋ยวแม่ค้าส่งรูปให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะมาต่อกันที่ม้าแก้วนะคะ วันนี้เนาะคัดสวยๆมาได้4กระถางนะคะ ก็แม่ค้าก็ได้นำมาให้เลือกด้วยนะคะต้นนี้น่าสะสมนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวหนูจะให้ชมนะคะ ตัวอย่างที่หนูเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นลวดลายเนาะตัวอย่างตอนโตนะคะของม้าแก้วนะคะที่นำมาแบ่งปันในวันนี้เนาะก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะถ้าโทนแดงเนาะก็จะออกแบบนี้นะคะลูกค้านะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับม้าแก้วสวยๆค่ะ ค่ะสำหรับเพชรไพฑูรย์นะคะแม่ค้าก็จัดมาให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะจะเป็นลักษณะ ทรงนะคะใบกลมกึ่งใบยาวเนาะลักษณะแบบนี้นะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปเนาะตัวอย่างตอนโตให้ชมนะคะลูกค้านะต้นนี้คือสวยใบดกนะคะสีแดงสดเลยนะสวยมากๆนะคะน่าสะสมอีกหนึ่งรายการนะคะ มาต่อกันที่เพชรมณฑลนะคะแม่ค้าจัดมาให้เลือกด้วยนะคะไม้ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเป็นมือใหม่เนาะที่สนใจอยากจะเลี้ยงบอนสีนะคะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็เป็นลักษณะทรงใบหนานะทนต่อสภาพอากาศเนาะจะยกฟอร์มให้ดูนะคะความสูงน้องก็จะอยู่ประมาณ10 เซนเนาะแม่ค้าคัดนะคะวันนี้มาได้6กระถางนะคะถ้าชอบนะอย่าลืมจดรายละเอียดลงกระดาษไว้นะคะว่าลูกค้าเลือกต้นไหนไว้บ้างนะคะ ท้าวหิรัญพนาสูรนะคะต้นนี้นะจะออกลักษณะหน้าแดงนะคะซึ่งจะไม่ป้ายเนาะแต่ว่านะคะสวยนะจะให้ดูทรงใบเนาะทรงใบเขาสวยนะคะแล้วก็ด้วย พื้นสีแดงนะคะต้นนี้เด่นเลยนะแม่ค้าฝากไว้ด้วยนะคะรายการนี้ก็น่าเลือกเช่นกันนะคะท้าวหิรัญพนาสูรแผลงแดงค่ะ ค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าดาวเคียงดินนะคะซึ่งไม้ชุดนี้นะคะแม่ค้าผ่าแผงมาจากณเมืองนนท์นะมีเชื้อด่างนะคะด่างชมพูนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะลักษณะเนาะเขาก็จะมีความด่างแบบนี้นะคะทุกกระถางนะให้ลูกค้าไปเลี้ยงลุ้นเอานะคะเพื่อไม่แน่นะคะมีหน่อออกมาอาจจะด่างสวยก็ได้นะคะจะให้ดูก่อนนะก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้นะคัดสวยๆนะคะมาให้ลูกค้าได้หยิบได้เลือกกันด้วยนะคะ ถ้าใครยังตามหาต้นนี้อยู่นะแม่ค้าจัดมาไว้ให้แล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 68 นี้นะเลือกได้ตามใจลูกค้าค่ะ ต่อกันที่ไม้ชุดนี้นะคะอยู่ในตับสามก๊กนะคะมีชื่อว่าโจโฉนะลักษณะเขาจะออกลักษณะกึ่งใบยาวกึ่งใบหอกนะคะหูตัดเนาะพื้นเขียวนะคะแล้วก็เม็ดขาวเนาะอีกหน่อยนะคะเมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะเขาจะออกลักษณะโทนเม็ด สีขาวกำมะหยี่นะพื้นเม็ดนี้นะคะจะเป็นกำมะหยี่สวยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสายบอนเก่าเนาะใครที่ชอบสะสมบอนเก่าและเลี้ยงนอกตู้นะคะไม้ชุดนี้นะแม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะแม่ค้าก็จัดมาให้เลือกด้วยนะคะเป็นสีพื้นๆแต่น่าสะสมด้วยนะคะเพราะว่าน้องเป็นบอนเก่านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับพันดาวนะคะไซส์ฟอร์มใหญ่เลยนะชุดนี้นะเดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะอาจจะมีใบดกบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีไซส์กระใบ4ใบ5ใบแล้วนะคะก็น้องเริ่มสร้างหัวนะคะสำหรับพันดาวชุดนี้นะแม่ค้าก็คัดสวยๆมาให้เลือกด้วยนะคะท่านใดที่ชอบฟอร์มกอเนาะก็ลองเลือกไปสัก2ต้นนะคะไปจัดฟอร์มกอลงกระถาง8นิ้วนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าพรทิพย์นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ ความสูงประมาณ 11 เซนนะคะ ใบยาวนะ พื้นสีแดงนะคะ เม็ดขาวนะ ต้นนี้คือใบหนานะคะ ฟอร์มใบดกนะ ก้านใหญ่แข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ แนะนำอีกหนึ่งรายการนะคะ มือใหม่นะคะ ต้นนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายจริงๆค่ะ มาต่อกันที่ไม้ใบกลมชุดนี้กันบ้างนะคะ อยู่ในตับเดือนนะคะ เป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้เลือกด้วยนะคะ ทรงใบเนาะกลมๆนะคะ พื้นสีแดงแล้วก็จะมีเม็ดสีแดงขึ้นมาด้วยนะคะ สวยนะต้นนี้นะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ แต่น้องจะเป็นลักษณะไม้ที่แบบคอมแพคเนาะไม้ไม่โตมากนะคะ ความสูงน้องนะคะจะอยู่ประมาณ 6 เซนนะคะ 6 เซนหรือ 7 เซนนะคะ แล้วแต่กระถางนะน่าสะสมเช่นกันนะคะสำหรับตับเดือนนะคะ กรกฎาคมค่ะ มาต่อกันที่ไม้ชุดนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะแม่ค้าจะใช้เป็นรหัสนะคะ ลูกไม้รหัส B13 นะคะ จะบอกนะว่าต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะที่ทางสวนเรานะคะ จะนำไปจดชื่อด้วยนะ เดี๋ยวรอนะคะ ถ้าตั้งชื่อเรียบร้อยนะคะ น้องมีชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบทาง YouTube นะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกไม้จากทางสวนเรานะคะต้นนี้สวยนะ หูเขาจะชิดติดกันนะคะ ลักษณะเหมือนทรงใบพัดเลยสวยนะคะ อยากจะให้สะสมนะ อาจจะมีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ไม้ชุดนี้นะคะ ปิ่นกินนารีนะคะ ต้นนี้คือสวยนะ ด้วยการกัดสีเนาะเขาจะไล่ขอบนะคะ ขอบแดงนะต้นนี้จะออกลักษณะแดงเลือดหมูนะคะ สวยมากนะ แล้วก็เป็นบอนกาบนะคะ ที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ความสูงน้องนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 8 เซนถึง 10 เซนนะคะ แล้วแต่กระถางนะคะ วันนี้นะคะก็จัดมาให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบนะจดรายการลงกระดาษไว้นะคะ ว่าลูกค้าเลือกปิ่นกินนารีนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นไทยนิยมนะคะ ก็จัดมาให้ด้วยเนาะความสูงจะอยู่ประมาณ 10 เซนนะคะ ถึง 12 เซนนะคะ แล้วแต่กระถางเนาะลักษณะการกัดสีนะคะ พื้นขาวเนาะกระดูกเขียวเม็ดแดงนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เริ่มมีสีชมพูขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นไม้สวยเนาะเป็นงานกระดูกนะคะสำหรับไทยนิยมในนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะ ต้นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่ายุทธหัตถีนะคะ เมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะ จะเริ่มกัดสีแดงขึ้นมานะ ต้นนี้คือสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เป็นไม้สวยอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สายบอนเก่าเนาะต้นนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ยุทธหัตถีค่ะ ทิพวารีนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้ลูกค้าได้เลือกกันด้วยนะคะ วันนี้นะคัดต้นสวยๆมาได้4กระถางนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ9เซนหรือ10เซนนะคะ จะให้ดูเนาะเป็นลักษณะทรงใบหนานะคะ พื้นสีแดงนะคะ ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูเนาะสวยมากนะคะสำหรับต้นนี้นะทิพวารีนะคะ ทรงสีแดงๆนะคะ มาต่อกันที่ไม้ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ามนสวรรค์นะคะ เป็นงานโชว์เม็ดนะคะ ความสูงน้องนะคะ แต่ละกระถางนะ ความสูงประมาณ 12-14 เซนนะคะ สวยนะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เป็นมือใหม่เนาะสำหรับท่านใดนะคะ มือใหม่เนาะที่มองหาบอนสีนะคะ ต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะน่าเล่นค่ะต้นนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเม็ดโดดเด่นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สีกาญจนานะคะ จะออกลักษณะโทนสีชมพูนะคะ โทนสีชมพูแบบนี้นะคะ ใช่ว่าไม่สวยนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างตอนโตนะคะ แม่ค้าชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าโตไปนะ จะออกลักษณะการกัดสีแบบนี้นะคะ จะออกโทนสีชมพู สีชมพูอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดขาวนะ ใบหนานะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะแม่ค้าใส่กระถาง 8 นิ้วนะคะ เลี้ยงนอกตู้นะจ๊ะอาจจะให้ดูนะ แตกหน่อแตกกอเก่งเลยนะ นี่ดอกมาแล้วจ้าค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับสีกาญจนานะคะ ต้นนี้นะ สวยเลยค่ะ ใครที่ชอบออกโทนสีหวานๆโทนสีแดงๆนะคะ สำหรับรายขาย EP ที่ 68 นี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไม้มาได้ทั้งหมด 6 ต้นนะคะ ในราคาที่ 499 บาทนะคะ รับได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถรับไปในราคากันได้ค่ะ ค่ะจะมีรอบส่งนะคะ เป็นวันพฤหัสที่ 7 เมษายนนะคะ จะส่งให้ทางแบบแก้วบรรจุกล่องจากทางไปรษณีย์ EMS นะคะ ช่องทางติดต่อลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 083-054-1875 นะคะ หรือลูกค้ายังสงสัยเรื่องกติกาอยู่นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ